ผ้าไหมลายสาเกตเป็นผ้าเอกลักษณ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดประกอบด้วยลายมัดหมี่พื้นบ้านห้าลาย แต่ละลายล้วนมีความหมายที่เป็นมงคลดังนี้ ลายโคมเจ็ดหมายถึงโคมไฟส่องสว่างสู่ความรุ่งเรือง ลายนาคน้อยหมายถึงนาคพ่นน้ำเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ลายคองเอี้ยหมายถึงสายน้ำที่เอื้อต่อวิถีชีวิตและเกษตรกรรม ลายหมากจับหมายถึงความประทับใจในน้ำใจของชาวร้อยเอ็ด ลายค้ำเผาหมายถึงความซื่อตรงเข้มแข็งยั่งยืน แต่ละลวดลายจะทอคั่นด้วยสีชมพูอมม่วงซึ่งเป็นสีดอกอินทนินบกดอกไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อนำลายมงคลทั้งห้ามารวมอยู่ในผ้าผืนเดียวกันก็จะเป็นสิริมงคลกับผู้สวมใส่ผ้าไหมลายสาเกตทั่วทุกคน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย